นี่มันเป็นตั้งแต่สมัยโบราณแ่ต้องไยนะเบื่อกูเครืไอ้สัตว์มันเริ่มจะยิ้มไม่ออกแล้วนะตอนแรกมันยิ้มๆนะหลังๆเนี่ยคนแห้งแล้ว

บางคนเขาก็ชอบใส่บัวไอ้เฮียกรู้เลยใส่แล้วแม่สอนว่าตรงไหนว่บางคนเก่ากก็ไม่ให้ก็ใส่ไว้ให้มันดูสกากเพื่อนผมเขาก็ตัดเด็ดหรอกมีคนมันบอกว่าดูเท่นักหนาใส่เสื้อขาวมันดีตรงไหนวะไอ้เหี้ยว่อนก็ว่อนแมงสัตว์ เฮ้นี่เพลงอะไรบางคนบางแล้วมันไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามัจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเอามาบางขอเลือแกบางคนก็เลี้ยงสัตวเอาไม่งจันแวก็เอาสังบกเดี๋ยวขออนุญาตนูนะเียเพลงจบมนังคนเียมั้งไม่อยู่นียเป็นเนื้อหมาดมาดมามาดม lại lại lúc lại chơi thôi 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 dừng lại dừng lại kiêng kiêng đi này ปีนี้จะไปกับ no ยู yeah, no okay. no ิฟ no นี่กัน้รึยัยูอยากบอว่าวันนี้จะรเธอจริงใจมากนะฮิวออฟวอร์เมอร์รีววไม่ไหวแล้ว่ไหวแล้ว นองเ่กัรไม้ด้วยไอ้ตวนก็มีการด้วยเดี๋ยวเรา่มมงจะโชว์กิงน้ำเี้ยเลยเนี่ยนะาโชมเยต้องมองเลยว่าหน้าะไรมึงุ้นีแหละมึงภาษางานดีๆหน่อยเมาแล้วโทรเยวเจ็บหน่อยไอ้นุก็โทรถามไปดูเที่ยละ